5 คณะจบมาตกงานสูง มีการจ้างงานต่ำ แนวโน้มการจ้างงานสำหรับเด็กจบใหม่ยุคนี้นะคะ คณะสาขาที่จบมาก็มีส่วนในการจ้างงาน และด้วยปัจจัยต่างๆ รวมไปถึงพฤติกรรม และการเข้ามาของเทคโนโลยี ก็มีผลต่อการจ้างงานในแต่ละสายอาชีพค่ะ จึงทำให้คณะที่จบมาไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ เสี่ยงที่จะตกงานสูงค่ะ แล้วเด็กจบใหม่กลุ่มนี้ควรมีวิธีปรับตัวยังไง วันนี้มินมีเทคนิคเพิ่มโอกาสได้งานมาฝาก ติดตามกันต่อใน Job Talk News ค่ะ ความเชื่อที่ว่าเรียนจบสูงๆ มหาวิทยาลัยดังๆนะคะ แล้วจะทำให้หางานง่าย ได้เงินเดือนดีหรือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ จะบอกว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับการหางานยุคนี้ค่ะ เพราะจากสถิติที่ผ่านมาในปี 2024 นะคะ ไทยเรามีบัณฑิตจบใหม่ที่ประสบกับปัญหาตกงานจำนวนไม่น้อย เหตุเพราะคณะที่จบมาไม่ตรงกับความต้องการของตลาด จึงทำให้บางคณะที่เรียนมานะคะ ไม่มีงานรองรับ หรือว่ามีงานแต่ว่าค่าตอบแทนน้อยค่ะข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะ ได้ออกมาบอกว่า 5 คณะที่มีแนวโน้มตกงานสูงที่สุดจะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. คณะมนุษยศาสตร์นะคะ ถึงจะเป็นสาขาที่ครอบคลุมทุกวิชา แต่การที่จะหางานให้ตรงสายนั้นค่อนข้างยากค่ะ และตลาดแรงงานปัจจุบันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทักษะทางเทคโนโลยี หรือว่าทักษะด้านดิจิตอลมากขึ้นทำให้เด็กที่จบจากสาขานี้นะคะ ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงเมื่อเทียบกับสาขาอื่นๆค่ะ 2. ค่ะ สังคมศาสตร์รวมไปถึงรัฐศาสตร์นะคะ เป็นสาขาที่ตลาดงานในปัจจุบันมีความต้องการน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนบัณฑิตที่จบออกมานะคะ จึงทำให้น้องๆที่จบจากสาขานี้ต้องเผชิญกับความท้าทายในการหางานที่ยากขึ้นค่ะ 3. ศึกษาศาสตร์ ถือว่าเป็นสายอาชีพที่ใครหลายคนใฝ่ฝันนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันบัณฑิตที่จบใหม่ในสายการศึกษาต้องเผชิญกับความท้าทายในการหางาน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องพื้นที่นะคะ เพราะแต่ละปีมีบัณฑิตที่จบจากสาขานี้จำนวนไม่น้อยค่ะ และแต่ละพื้นที่ก็รับครูจำนวนจำกัดค่ะ จึงทำให้การหางานยากขึ้นด้วยค่ะ 4. นิติศาสตร์ ถือว่าเป็นสาขาที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะคะทำให้งานบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการร่างเอกสาร สามารถถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติหรือว่า AI ค่ะ และทำให้ความต้องการในการจ้างนักกฎหมายใหม่ลดลงค่ะ 5. ศิลปกรรมศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะด้านการออกแบบดนตรีหรือรวมไปถึงการแสดง สาขานี้ถือว่ามีความท้าทายนะคะ ในการหางานที่มั่นคง เพราะว่าสายศิลปะส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบของฟรีแลนซ์มากกว่างานประจำค่ะ และในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะคะ ความต้องการในการจ้างงานด้านศิลปะอาจจะน้อยลงค่ะและนี่ก็เป็นคณะที่มีความเสี่ยงที่จะตกงานสูงที่สุดค่ะ วันนี้มินมี 3 เทคนิคเพื่อเพิ่มโอกาสการได้งานสำหรับน้องๆที่จบมาในคณะที่หางานยากสามารถเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ 1. พัฒนาทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน โดยเน้นทักษะด้านดิจิตอลเทคโนโลยีรวมไปถึง soft skill ค่ะ เพราะทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่มีความต้องการสูงในหลายอุตสาหกรรม และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเพิ่มโอกาสให้โปรไฟล์เรามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 2นะคะ เรียนรู้ทักษะเฉพาะทางเพิ่มเติม หากคณะที่จบมาไม่ตรงกับตำแหน่งงานที่เราต้องการสมัครนะคะ การเรียนรู้ทักษะเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับสายงานนั้น จะช่วยให้เรามีความโดดเด่นและได้เปรียบมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้เองค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องจบสายตรงมาค่ะ 3. หาประสบการณ์เพื่อสร้างโปรไฟล์ การหาประสบการณ์จากการทำงานหรือรวมไปถึงงานฟรีแลนซ์นะคะ ช่วยให้นายจ้างรู้ว่าเราเคยผ่านการทำงานจริงที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่กำลังสมัครมา ถึงจะไม่ตรงกับสาขาที่จบมาก็ตามค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คณะที่มีแนวโน้มตกงานสูง ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ สาขาพวกนี้ที่จบออกมาจะต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงค่ะ เพราะสายอาชีพในยุคปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องจบตรงสายมา แค่มีทักษะตรงตามตลาดแรงงานต้องการ แค่นี้ก็มีโอกาสได้งานแล้วค่ะ ส่วนใครเป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังหางาน ตอนนี้ JOBBKK มีตำแหน่งงานที่ยินดีรับเด็กจบใหม่มากกว่า 16,000 ตำแหน่งค่ะ สนใจสามารถสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือกดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ